ข้อดีคือเบาลงเยอะมากๆนะครับทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอุดมไอเดียนะครับผมคลิปที่แล้วผมได้ประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องพลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็ได้ทดลองตัดหญ้าไปแล้วนะครับปัญหาก็คือว่าน้ำหนักมันเยอะเพราะว่าผมใส่แบตเตอรี่สองลูกตรงนี้นะครับผมหลายคนคอมเมนต์เข้ามาอยากจะให้ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผมก็เคยต่อใส่กล่อง control ของรถสามล้อพลังงานไฟฟ้าและเราก็ไปทดลองขี่กันแล้วนะครับปรากฏว่ามันสามารถขี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องตัดหญ้าผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ตรงๆเข้าสู่กล่อง control แล้วก็มาลองตัดหญ้ากันดูครับว่ามันจะตัดได้หรือไม่และตัดได้ดีแค่ไหนนะครับนี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม อ่า ซึ่งการตัดหญ้าเนี่ยผมคงไม่แบกแผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันหนักกว่าแบตเตอรี่อีกนะครับวิธีการก็คือผมจะทำการต่อสายไฟนะครับ มายังกล่อง control โดยใช้เป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับทุกคนเนี่ย นี่นะครับผมอันนี้เป็นสายไฟที่เราจะต่อจากแผงเข้าสู่กล่องนะครับแต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาตรฐานเขาจะเป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ แบบนี้นะครับอ่าเราก็ต้องมาเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ก่อนนะครับเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ฝั่งนี้ต่อสายไฟเสร็จสับเวลาใช้งานเรามาเชื่อมต่อเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมขออนุญาตใส่เสื้อก่อนนะครับ โอเคครับผม อ่าค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้าไม่เพื่อทุกคนเนี่ยผมไม่ทำนะครับผมหลายคนก็อยากจะให้ติดแผงโซลาร์เซลล์อยากจะลองนะครับผมจะลองให้ดูนะครับวิธีเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ก็ไม่ยากครับผมหัว เอ็ม ซี โฟร์ มันจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เนี่ยตัวเมียจะเป็นเต้าแบบนี้ตัวผู้จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นฝั่งแผงโซลาร์เซลล์ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วเนี้ยมันจะไปเชื่อมกับไฟลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต่อไฟลบหรือสีแดงนะครับ วิธีเข้าหัวก็ดูง่ายๆครับ ฝั่งที่เป็นหัวแหลมๆเนี่ยจะใช้ตัวใหญ่ๆนะครับอ่าอันเหล็กตรงนี้มันจะมีสองขนาด ขนาดใหญ่เนี่ยใช้กับตัวนี้นะครับขนาดเล็กใช้กับตัวนี้ นะครับผมอ่าวิธีเข้าก็ นำสายไฟมานะครับ นี่คือสายไฟนะครับผม อ่าเราจะได้สายแบบนี้ออกมานะครับ วิธีการก็คือให้สวม ปอกเข้าไปก่อนนะครับผม อ่าสวมปอกแล้วก็ตามด้วย ก้นรัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี้ครับผม อ่าหลังจากนั้นก็ ใช้คีมเข้าหัวนะครับกดเข้าไปเลย อ่าได้แบบนี้นะครับเราก็จะเอาตรงนี้สวมเข้าไป สวมเข้ามาเสร็จแล้วนะครับหมุนเลยครับผมโอเคนะครับอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับ สวมปอกก้นเข้าไปก่อน เสร็จแล้วนะครับสวมเข้าไปแบบนี้ อ่าฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับก็ต่อให้ถูกต้องก็คือไฟบวกต่อไฟบวกนะครับไฟลบต่อไฟลบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเครื่องตัดหญ้าฝั่งนี้จะเป็นของสายที่มาจากแผงนะครับ โอเค เรามาเช็คสายกันก่อนครับ สายไฟลบนะครับ ฝั่งไฟลบเนี่ยผมต่อเข้าสีน้ำตาล ซึ่งเป็นหัวบวก อันนี้จะไปต่อกับไฟลบของแผงนะครับ ถูกต้อง โอเค ลองมาเชื่อมต่อกันแล้วก็มาเปิดดูครับผม โอเค ลองดูครับผม อ่า ช่วงแรกไฟมันอาจจะมาเต็มไปนะครับทุกคน ลองกดดูครับว่าเป็นยังไง ว้าว พลังงานฟรี พลังงานฟรีจากแสงแดดนะครับอตอนนี้แดดเหมือนจะหายไปค่อนข้างเยอะ แต่ก็ใช้ได้นะครับ สายยาวมาก เดี๋ยวเราลองตัดดู ผมจะแผงไว้ตรงนี้แล้วก็ตัดตรงโน้นนะครับ ว้าว พลังงานฟรีอย่างแท้ทรูนะครับผม เนี่ย นี่คือแหล่งพลังงานของเรานะครับ ว้าวทุกคนมาดูใกล้ๆครับผม ความแรงเนี่ยผมว่าไม่แตกต่างจากแบตเตอรี่เลยนะครับผม ว้าว ข้อดีคือเบาลงเยอะมากๆนะครับทุกคน น้ำหนักเนี่ย มันเบากว่าเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบกแบตเตอรี่ โอเคนะครับผม แดดก็จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องแรงขนาดนั้นนะครับทุกคนนี่ตอนนี้แดด เบาลงไปเยอะนะครับแต่ว่า รอบนี้ก็ยังตัดหญ้าทั่วไปได้นะครับแต่ว่าหญ้ารกๆหนาๆเนี่ยอาจจะต้องใช้แดดจัดหน่อยนะครับ แผงผมลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นแผง ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับหนึ่งแผงนะครับต่อตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันตัดได้ดีขึ้นในเวลาที่แดดเบานะครับเราก็สามารถเอาอีกหนึ่งแผงมาต่อขนานกันนะครับเราก็จะได้แอมป์เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับขณะที่แดดเบาเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นสองเท่าหรืออยากจะให้มันแรงขึ้นสามเท่าในขณะที่แบบหัวค่ำจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่สามแผงสี่แผงได้นะครับแต่ว่าต่อขนานนะครับผมมันจะได้เพิ่มแอมป์แต่ว่าโวลต์ยังเป็นระบบยี่สิบสี่อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองตัดต่อกันนะครับ feeling นี่รู้สึกว่ามันจะอ่าหน่วงๆกว่าแบตเตอรี่นิดนึงนะครับแต่ว่าในความเร็วปลายเนี่ยถือว่าตัดได้ดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าแผงโซลาร์เซลล์ต่อตรงกับเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับซึ่งแผงจริงๆแล้วเราก็อาจจะทำเป็นขาตั้งไว้นะครับแล้วก็บริเวณการตัดหญ้าของเราอาจจะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ตั้งไว้กลางสนามนะครับแล้วก็ต่อสายไฟให้มันถึงขอบสนามทั้งสองฝั่งเราสามารถเดินตัดได้สบายๆไม่ต้องแบกแบตเตอรี่ไม่ต้องแบกแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมหรือเพื่อนๆมีพื้นที่ในการตัดกว้างๆเนี่ยอาจจะต้องใส่ล้อแล้วก็ลากไปแต่ละจุดแล้วก็ทำสายไฟยาวๆไว้ผมว่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับข้อแตกต่างของโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยข้อดีคือแบตไม่ต้องแบกนะครับผมไม่มีแบตหมดแน่นอนตราบใดที่มีแสงแดดก็สามารถตัดได้ตลอดเวลานะครับอย่างที่สองคือมันเบานะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เราไม่ได้แบกนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวก็คือว่าเวลาที่แดดมันไม่มีเนี่ยมันตัดไม่ได้นะครับนี่คือข้อเสียข้อเดียวนะครับนอกนั้นผมมองว่า ดีกว่าแบตเตอรี่นะครับในภาพรวมนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะชอบถามว่าทำตัดได้นานแค่ไหนใส่แบตเตอรี่นะครับผมก็โซลาร์เซลล์ก็ตัดได้ทั้งวันนะครับตราบที่มีแดดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ